เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ช่วงนี้เนี่ยนะคะเราจะไปตามกันกับสถานการณ์การเมืองภายในพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะที่ถ้าหากว่าดูแบบผิวเผินแล้วนะคะก็คงจะต้องเต็มไปด้วยคำถามต่างๆมากมายแหละค่ะว่าเป็นเพราะอะไรร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประธานสสพรรคเพื่อไทยนั้นจึงได้ออกมาแสดงท่าทีนะคะว่าจะสลัดทิ้งพรรคเพื่อไทยไปจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่โดยสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะถ้าหากว่าย้อนกลับไปลำดับถึงสถานการณ์ก่อนหน้านี้ก็จะทำให้เข้าใจแหละค่ะถึงการออกมาแสดงท่าทีของร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะคะเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่เจ้าตัวนั้นออกมาประกาศในทำนองว่าจะขอลาออกจากพรรคเพื่อไทยแต่ว่าน้อยคนนักนะคะที่จะทราบว่าแรกเริ่มเดิมทีนั้นตัวร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะคะได้เริ่มต้นชีวิตทางการเมืองด้วยการเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์และต่อมานะคะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้ก่อตั้งพรรคมวลชนและดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคโดยมีฐานเสียงสำคัญในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีโดยเฉพาะเขตภาษีเจริญและเขตบางบอนซึ่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะคะเป็นสสผูกขาดในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องยาวนานค่ะเคยไม่ได้รับการเลือกตั้งก็แค่เพียงครั้งเดียวนะคะคือในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ และสำหรับการเข้าไปร่วมงานทางการเมืองกับพันตำรวจโททักษิณนั้นก็ปรากฏชัดในสมัยของพรรคพลังประชาชนค่ะโดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะคะลงสมัครรับเลือกตั้งในระบบสัดส่วนลำดับที่สองกลุ่มจังหวัดที่หกและก็ได้รับเลือกตั้งเข้ามาซึ่งหลังจากการเลือกตั้งนะคะสิ้นสุดลงพรรคพลังประชาชนได้รับเลือกเป็นเสียงข้างมากในสภาถึงสองร้อยสามสิบสามที่นั่งก็ทำให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีมติให้นายสมัครสุนทรเวชดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งในการจัดคณะรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะคะก็ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นตำแหน่งที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นกล่าวว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องการที่จะดำรงตำแหน่งมากที่สุด แล้วก็ต่อมาในวันที่สองสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนายสมัครได้ตัดสินใจปรับคณะรัฐมนตรีค่ะโดยในการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนั้นร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่แทนก็คือพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะและต่อมาในสมัครก็ได้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะก็ทำให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นนะคะต้องมีการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็มีมติให้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งในการจัดคณะรัฐมนตรีนายสมชายได้เลือกให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจนกระทั่งในวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติให้ยุบพรรคพลังประชาชนพรรคชาติไทยและพรรคมัชฌิมาธิปไตยและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคก็ส่งผลให้นายสมชายนั้นพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปโดยปริยายค่ะ ก็ ถือว่านะคะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญค่ะจนกระทั่งนำมาซึ่งการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์เมื่อพรรคร่วมนะคะได้หันไปให้การสนับสนุนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีและหลังจากที่มีการยุบพรรคนะคะร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้ย้ายไปสังกัดพรรคเพื่อไทยซึ่งทั้งนี้คณะผู้บริหารพรรคนะคะได้พิจารณาแต่งตั้งให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นเป็นประธานสสเพื่อควบคุมการทำงานในสภาของสสภายในพรรคมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้คือถ้าพิจารณานะคะจากลำดับชีวิตทางการเมืองของร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นนะคะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องปกติละค่ะของนักการเมืองที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความโดดเด่นคนหนึ่งนะคะแต่ว่าลึกๆแล้วนับตั้งแต่การเข้ามาทำงานร่วมกันกับพรรคพลังประชาชนโดยเฉพาะนะคะในยุคของพรรคเพื่อไทยที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นนะคะได้เข้ามาทำหน้าที่ประธานสสของพรรคด้วยบทบาทหน้าที่ที่ต้องเข้ามาบริหารจัดการภายในพรรคเพื่อไทยนี่เองแหละค่ะที่ทำให้ปัญหาความเห็นต่างนั้นเริ่มเกิดขึ้นนะคะในการบริหารจัดการพื้นที่เลือกตั้งอย่างกรุงเทพมหานครนะคะโดยมีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นคู่กัดคนสำคัญเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นั้นแม้ว่าจะถูกตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลาห้าปีก็ตามนะคะร่วมกับบรรดาสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่บารมีค่ะของคุณหญิงสุดารัตน์ในฐานะแม่ทัพหญิงในการดูแลพื้นที่กรุงเทพของพรรคเพื่อไทยมาแต่เดิมทำให้สสและผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพจะต้องผ่านกระบวนการกลั่นกรองโดยคุณหญิงสุดารัตน์ด้วยซึ่งเงื่อนไขนะคะในจุดนี้ก็ถือว่าเป็นการจำกัดแล้วก็ตีกรอบบทบาทของขุนพลฝั่งธนอย่างร้อยตำรวจเอกเฉลิมมากเกินไปค่ะและก็ในที่สุดนะคะก็เลยนำมาซึ่งข้อเสนอให้มีการแบ่งพื้นที่จัดการกรุงเทพออกเป็นสามโซนคือโซนชั้นนอกชั้นในแล้วก็ฝั่งธนเนื่องจากข้อเสนอที่ว่านี้นะคะไม่ได้รับการตอบสนองรวมไปถึงนะคะประเด็นปัญหาความแตกแยกทางความคิดในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญหกประเด็นตามข้อเสนอของคณะกรรมการสมานฉันท์ที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยนะคะยืนยันผ่านการแถลงอย่างเป็นทางการที่รัฐสภาเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะไม่เข้าร่วมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กับวิปสามฝ่ายหลังจากที่พันตำรวจโททักษิณนะคะได้โฟนอินส่งสัญญาณมาที่ที่ประชุมของพรรคโดยอ้างว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีความจริงใจเป็นแค่เพียงเกมการเมืองโดยหวังจะใช้การทำประชามติมายื้อเวลาในการอยู่ในอำนาจของรัฐบาลต่อไป แต่ว่านะคะ ในการหารือของวิปฝ่ายค้านและก็รัฐบาลผ่านการแถลงร่วมกันของนายชินวรบุญยเกียรติประธานวิปรัฐบาลและนายวิทยาบุรณศิรินะคะประธานวิปฝ่ายค้านเมื่อวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนั้นกลับลงความเห็นค่ะว่าให้มีการทำหนังสือถึงประธานรัฐสภา แต่งตั้งผู้อำนวยการสำนักกฎหมายทั้งสองสภาเป็นกรรมการยกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญและให้หลังนะคะอีกหนึ่งวันหรือว่าในช่วงเที่ยงวันนะคะของวันที่เก้าตุลาคมร้อยตำรวจเอกเฉลิมค่ะก็ให้สสนำใบลาออกไปยื่นให้กับนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์หัวหน้าพรรคก่อนที่ในวันต่อมานะคะร้อยตำรวจเอกเฉลิมจะออกมาชี้แจงว่าเป็นการยื่นใบลาออกจากตำแหน่งประธานสสของพรรคเท่านั้นซึ่งในช่วงนั้นนะคะทางศูนย์ดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตก็ออกมาสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั้งในกรุงเทพและก็ปริมณฑลเรื่องการลาออกจากตำแหน่งประธานสสของพรรคเพื่อไทยของตัวร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะคะกับการเมืองไทยจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนก็พบค่ะว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า รู้สึกเสียดายเพราะว่าจะทำให้ขาดสีสันทางการเมืองโดยเฉพาะการตอบโต้และการอภิปรายในสภาและก็ร้อยละนะคะ หกสิบจุดเก้าสาม เชื่อว่าการลาออกครั้งนี้จะมีผลกระทบต่อพรรคเพื่อไทยมากเพราะว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมเป็นคนที่มีบารมีทางการเมืองมีฐานเสียงมีข้อมูลมากขณะที่เมื่อถามถึงผลกระทบต่อการเมืองโดยรวมก็พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ ห้าสิบหกจุดหก ระบุว่าการเมืองไทยนั้นจะขาดสีสันลงไปมากค่ะส่วนร้อยละ ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ ระบุว่าฝ่ายค้านจะอ่อนแอลงและสำหรับนะคะผู้ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากกรณีการลาออกของร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะคะเพื่อไม่ทำให้พรรคเพื่อไทยแตกแยกประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดสามห้า เลยทีเดียวค่ะระบุว่าคือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั่นเองซึ่งจากกรณีนะคะของผลโพลที่ว่านี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะคะก็ได้นำมาใช้อ้างอิงแหละค่ะว่าที่ผ่านมาเคยรู้สึกว่าเป็นคนต้นทุนต่ำในการทำหน้าที่แต่เมื่อเห็นผลสำรวจจากโพลที่สนับสนุนนะคะการทำหน้าที่ประธานสสนะคะต่อไปก็คงจะนะคะได้หารือเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งกับทางพรรคนะคะซึ่งถ้าหากว่านายยงยุทธวิชัยดิษฐ์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเซ็นอนุมัติลาออกก็จะลาออกแต่ถ้ายังไม่เซ็นก็คงจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่ปัญหาทั้งหมดละค่ะจะได้ข้อยุติและก็ลงเอยด้วยมติของพรรคเพื่อไทยให้มีการนำเอารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ กลับมาใช้ในขณะที่นะคะ ทาง ร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ยืนยันที่จะทำหน้าที่ประธานสสของพรรคเพื่อไทยกันต่อไปซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นมาจากการโฟนอินของพันตำรวจโททักษิณเข้ามายังที่ประชุมสสของพรรคเพื่อไทยนั่นเอง และนอกเหนือนะคะไปจากเรื่องความเห็นต่างในเรื่องเกี่ยวกับนะคะการแก้ไขรัฐธรรมนูญจนเกือบที่จะตัดพันธะของร้อยตำรวจเอกเฉลิมกับทางพรรคเพื่อไทยกันไปอีกหนึ่งปัญหาค่ะที่คาราคาซังกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นปัญหาที่คาราคาซังกันมาอย่างต่อเนื่องก็คือการแย่งชิงการดูแลพื้นที่กรุงเทพมหานครกับทางคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ค่ะโดยอย่างรายงานนะคะที่แสดงให้เห็นถึงการตอบโต้กันอยู่ดุเดือดนะคะภายหลังการประชุมพรรคเพื่อไทยเมื่อช่วงวันที่สองกุมภาพันธ์นะคะปีที่แล้ว ทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะคะได้มีการกล่าวตำหนิคุณหญิงสุดารัตน์อย่างรุนแรงเลยค่ะว่าวันนี้ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องยุ่งวุ่นวายก็เพราะคุณหญิงสุดารัตน์คนเดียวที่ผ่านมาเนี่ยยอมมานานเพราะว่าเกรงใจพันตำรวจโททักษิณและคุณหญิงพจมานแต่พอยอมมากเข้าก็กลายเป็นว่าถูกกำไตเอาไว้คุณหญิงสุดารัตน์เคยอภิปรายอะไรเป็นชิ้นเป็นอันในชีวิตทางการเมืองบ้าง พวกนี้เนี่ยเป็นแมว พอพันตำรวจโททักษิณเลี้ยงดีหน่อยลายเลยใหญ่คิดว่าตัวเองเป็นเสือ ขณะเดียวกันร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ยืนยันนะคะว่าไม่เคยคิดตั้งกลุ่มหรือว่าต้องการจะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก็มีรายงานว่านะคะในช่วงนั้นละค่ะระหว่างที่ทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยนะคะได้ยืนพูดคุยกับผู้สื่อข่าวแล้วก็มีการพูดโจมตีตัวของคุณหญิงสุดารัตน์อย่างดุเดือดนะคะว่าชอบต่อสายถึงบรรดาคอลัมนิสต์เพื่อให้มาโจมตีตัวของร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะคะแล้วก็เข้ามายุ่มย่ามการทำงานในพรรคปรากฏว่าในช่วงนั้นน่ะนะคะนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพสสกรุงเทพมหานครพร้อมกับนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีอดีตสสกรุงเทพมหานครและคนสนิทนะคะของคุณหญิงสุดารัตน์ก็ได้ลงลิฟต์นะคะมาเผชิญหน้าพอดีกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมที่กำลังกล่าวโจมตีตัวของคุณหญิงสุดารัตน์อยู่นะคะซึ่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมค่ะก็เลยเรียกทั้งสองคนเนี่ยเข้ามาต่อว่าต่อขานอย่างรุนแรงแล้วก็มีการชี้หน้าด้วยนะคะโดยต่อว่าว่าเป็นศัตรูในกรณีที่ไปให้ข่าวที่ทำให้นะคะตัวของร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นเสียหายและก็พยายามนะคะที่จะสกัดไม่ให้ลูกนะคะของร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นลงเลือกตั้งโดยนะคะยังรวมไปถึงความพยายามในการเปลี่ยนลำดับปาร์ตี้ลิสต์ไม่ให้นะคะตัวร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นลงเบอร์สองแล้วก็เชียร์มิ่งขวัญแสงสุวรรณไม่เพียงเท่านั้นนะคะร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นยังพูดกับนาวากาศเอกอนุดิษฐ์อีกค่ะว่าเป็นนายทหารไม่ควรทำแบบนี้เลือกข้างผิดต้องมาอยู่กับตนเพราะยังมีอนาคตอีกยาวไกลค่ะเพราะฉะนั้นน่ะนะคะ การที่ในวันนี้ทางตัวของร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะคะได้ออกมาประกาศว่าอาจจะลาออกนะคะจากพรรคเพื่อไทยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะท่านผู้ชมคะเนื่องมาจากปัญหาที่มันสั่งสมกันมานะคะอย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องนับตั้งแต่ที่ตัวของร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นได้เข้าไปทำงานในพรรคพลังประชาชนนั่นเองค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก